ด้าน <Birthday! S 2> ในหมู่บ้าน,นยอยู่ชุดนี้ก่อนสวัสดีทุกๆคนเนาะวันนี้เืาชิพาสม บ้านแก้วเนาะก็นี่ก็คือขัวข้ามน้ำงาเนาะน้ำงาจะอยู่ทางด้านลุ่มนนเนาะสำหรับขัวข้ามแห่งนี้แลวก็ถือว่า,าสามารถข้ามได้เสาหาดต้นเนาะสำหรับด้านหน้าที่ไปหาก็จะมีสองทางแยกเนาะสำหรับทางแยกกำอ่ากำขัวมือนี้ก็จะไปทาง ฮัตเตอร์น่าซานเนาะไปทางนี้เนาะสำหรับทางกัมซ้ายหรือว่าแยกมาเบื้องนี้นี่ก็จะไปทางาเส้นจอดลัดหารเนาะก็จะไปทางนี้เนาะสำหรับอยู่จุดนี้เนาะก็คือว่าสามแย,ยกเนาะสำหรับข้ามขวมาเบื้องนี้ก็จะเป็นบ้านแก้วเนะาะเมื่อเนี้ยจะพาสมบ้านแก้วบนน้ำหมู่บ้าน อ่งนี้เนาะที่ห่างจากเทศบาลเมืองงา,ปา,า 10, ็ประมาณ17กิโลเมเนาะประมาณ17กิโลเมตรเนาะที่เดินมาจากตัวเมืองเมืองงามาสู่จุดนี้ก่นนี่ก็คือทางเข้าไปสู่หมู่บ้านหรือว่าเข้าไปสู่ทาง ด้านในของบ้านแก้วเนาะสำหรับทางนี้เนาะ กาถือว่ายังเป็นเส้นทางดินแดงน้องสำรับเข้ามาด้านในหรือว่าเข้ามาในนี้ก่น,นก็คือโซน ร้านในของคนแก้วนะสบายดีเหลาะสมหมู่บ้านเนี่ย ทางเข้าห้องเยี่ยมบ้านแก้วหาดสินแลบนะครับก็คือทางนั้นนี่เนาะเข้าไปสู่อ่องเยี่ยมบ้านแก้วนะบ้านแก้วนี่ก็ถือว่ามีเกินไฟฟ้าแห่งหนึงนะ่งเนาะที่ตั้งอยู่หัวบ้านหรือว่าตั้งอยู่ทางด้านทึงเนาะก็คือเกินไฟฟ้านำงานสองเนาะที่ ออยู่จุดนี้เนาะสวัสดี <laughs> บ่ได้ไปให้ไปส่วนนึงเจ นี่ก็คือเต่ะป้ายหรือว่าอ่าเป็นป้ายคำควรเนาะนั้นอันนี้จะเป็นป้ายทางเข้าหมอน้อยบ้านเกียวเนอะก็อีกอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นี่ก็คือโซนด้านในที่เขาเลี้ยวมาทางาทางในเนาะด้านหน้านั้นก็จะเป็นห้องหมอน้อยเนาะอยู่ชุดนี้เนาะ

คือห้องเหี้ยนอ่ามัตตยมตบต้นบ้านแก่วสบายดีไอ้เนสนหองเนะ